ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอาคิลิสนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับผม <laughs> มาสำหรับวันนี้เราจะมาล่า White Tail Deer นะครับผม ชื่อกับไว้นะครับผมเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ <laughs> มา วันนี้เราจะมาล่านะครับ ไม่ค่อยล่าตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นโมเดียตลอดเลย นี่ครับ ล่าตัวนี้ตลอด มา วันนี้เราจะมาล่าตัวนี้กันนะ ก่อนอื่นเลย อ่าตอนนี้เก้าโมงนะครับ มันน่าจะแถวน้ำนะ นี่ มาร์กจุดน้ำไว้เลย มา มา ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ฝนตกบ่อยผมก็เป็นหวัดนะครับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปถอนฟันด้วยนะครับ ฟันคุดผมมันเป็นแมงนะครับ เมื่อวานก่อนผมปวดมากนะครับ <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยแบบ อยากมาทำคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มาทำ เพราะว่าแบบถอนฟันนะ อาจจะพูดไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมาทำก็ได้ <laughs> โอเคครับผม เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อืม แถวแม่น้ำนะครับ ที่ผมตามที่เรามาร์กไว้นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่ติดตามนะครับผม ตอนนี้ช่องเราก็จะร้อยซับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผม ไป แต่ตอนนี้เราจะมาล่า White Tail Deer ก่อน White Tail Deer มันอยู่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ไม่เคย ส่วนใหญ่ไม่ล่าไม่ค่อยเจอนะครับ หรือเป็นเพราะว่าเราสนใจในโมเดีย <laughs> ต้องใช้วิธีโกงก่อนสักนิดหนึ่งนะ อือหือ ไปเราก็จะวิ่งไปวิ่งแม่น้ำเลยนะครับ โอเค อ๋อ แต่แถวนี้เนี่ยนก นกเจอเยอะนะครับ น่าจะเป็นแหล่งนกเนาะ ส่วนใหญ่ เพราะว่าเริ่มต้นมาเนี่ย มันก็ให้เราแบบล่านกล่าอะไรเนาะ ล่ากระรอกล่าอะไรนะ ไม่ใหม่ ผมไม่ใหม่เนาะ ผมไปล่าแบบตัวกวางโมเดีย โอ้โห กว่าจะล่าได้ สองสามชั่วโมงครับผม เป็นความสุขเล็กๆนะครับ ใช้เวลาเยอะ แต่เราก็ภูมิใจ <laughs> พอเล่นไปเรื่อย อ้าว ชำนาญครับผม บางทีเนี่ย เดินเดินบังเอิญครับผม หนึ่งนาทีสองนาทีเจอแล้ว พอเรามีข้อมูลมีแหล่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห รู้เนี่ย ง่ายเลยครับ อ้าว เฮ้ย เจอแล้วว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมฉันเจอง่ายทำไมฉันเจอนายง่ายเหลือเกิน อ๋อนั่นไงอยู่นั่น ไงนั่นไงนั่นไง อือหือ ก็พอดีเลยนะ perk ฉันมียี่สิบเก้านะ ฉันฆ่าอีกตัวเดียวหรือสองตัวฉันก็จะจะได้ perk เรียก ตัวที่ดีๆที่สุดนะครับ แล้วก็ดาวเยอะๆด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยอาจจะมาล่าตัวห้าดาวหน่อยนะ ตอนตอนนี้อยู่ในพุ่มนะมองไม่เห็นเลย อ้าวเจอง่ายอย่างนี้เสร็จโจดิ ไว้ทีเดียวเสร็จชั้นแน่ อ่านี่ไงแถวนี้แถวนี้โอเค อ้าวร้องด้วยร้องด้วย เอ้า มันร้องทำไมเราเซนเราไม่ทำงานอ่ะ ตอนนี้ที่ทางลม ประมาณร้อยแปดสิบหกนะ โอเค อ่า โอเค ไอตัวข้างหน้าเราโอ้เป็นผู้หญิงนะครับผม เดี๋ยวเราจะเรียกตัวผู้หญิงเนาะ อ่ามีผู้ชายสองดาวแล้วก็ตัวเต็มวัยแล้ว สงสัยผมไม่ค่อยล่านะบางทีแบบไอตัวที่มันห้าดาวอาจจะตายไปแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ตามนิ้วไข่อะไรมาเนี่ยนะครับ โอเคตอนนี้มันก็ยังไม่เห็นเราครับเพราะว่าลมเนี่ย เป็นใจให้เรานะครับ เฮ้ยหรือไม่ใช่เอ้ย อ้าว ต้องเรียกแล้วต้องเรียกแล้ว ต้องเรียกมาแล้วเพื่อน เดี๋ยว วิชาโกง วิชาลับตสุสาจา อืม ไม่นะ ไม่วิ่งสิ อ่าโอเค ทำไมไม่มาหาฉันเลยอ่ะ เพื่อนฮัลโหล my friend ฮัลโหล my friend นี่ไง อ้าว ตัวนี้มาแทน เดี๋ยว เรียกผู้หญิง เรียกผู้หญิงให้ผู้ชายมา <laughs> ไหนวะ อ่ามาแล้วมาแล้ว ร้อยสี่สิบเมตรนะเอ้ยไม่ใช่ดิ ไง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  ประมาณแปดสิบหกเมตรนะครับโอเค มันอยู่ในมันอยู่ในพุ่มหญ้าผมไม่อยากยิงเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเลี่ยงถอยนะ เราจะเรียกมันแล้วเราก็ถอยด้วยเรียกก็ถอย <laughs> เรียกเรียกก็ถอยเรียกก็ถอย เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god มันหนีไปแล้ว โอ้ my god ฉันไม่น่าลีลาเลย มันวิ่งแล้ว สงสัยมันไกลเกินไป นู่นไปไปนู่นแล้ว โอ้ชิบกายแล้ว <laughs> My god มันไปไกลแล้ว ในที่สุดผมก็เจอมันแล้วนะครับทุกคน นะนั่นไง แล้วมันก็อยู่ตรงหน้าเรา เห็นไหมครับที่ผมตามหามันมา แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวผมไม่ค่อยจะล่าตัวนี้เท่าไหร่นะ โอ้โหไม่มีดาวเลยสงสัยตัวที่มันดีๆมันน่าจะตายไปแล้วผมว่านะ <laughs> ดูดิเด็กหมดเลยดาวดาวดาว เดี๋ยวผมจะเรียกเอาผู้หญิงกันเนาะ ผมไม่ค่อยได้ล่านะ ผมนึกว่าจะแบบ จะมีสักหลายตัวหน่อย อืม ไม่มาเลยเหรอ มาฉันหน่อยสิ มาหน่อยเร็วๆ อ้าว เฮ้ย ฟ็อก นายไม่เห็นฉันจริงๆนะ ฮะ ทำไมนายช่างกล้าอย่างนี้ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ ฉันจะปล่อยนายไปก็ได้นะ เพราะเป้าหมายของฉันก็คือโมเดียนั่นเอง ยังไงมาแล้วสองตัว ประมาณร้อยยี่สิบ เอาคมแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเรียกใหม่อีกรอบหนึ่ง มามา มาได้ไงไง ผมลืมมองเลย อ่า เฮ้ย มันก็เรียกยากเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไปได้ไงวะ คือแบบ นี่ไงมาแล้ว อ๋อ คือมัน คือมันมาแล้วเหรอ ผู้หญิงนะครับ ตรงนี้ร้อยเมตรเลย เราจะเรียกรอบหนึ่ง มาไหม มาไหม มาหน่อยสิ นี่ไงมาแล้วตัวหนึ่ง อ่าได้ตัวหนึ่งละ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับโอเคมา โอเคตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าภารกิจผมนะอีกสองตัวนะแบบผมจะสามารถเรียก ตัวที่มันหลายๆดาวได้นะครับ โอเค สาม สี่ เรียบร้อย อืม ไม่ตายเว้ย เดี๋ยว อืม อืม อุ้ยเก็บสามเลยครับผม อืม ตายเหรอ <laughs> อืม ไอตัวที่เรียก ไอตัวที่เรียกก็ยิง โอ้ทีเดียวสามเลยครับผม โอเค เนี่ยตัวเนี้ยทีเดียวน็อกเลยครับผม ใช่ไหม เดี๋ยวดูเพชรก่อน อ่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมที่เรายิง เดี๋ยวดู perk ก่อน perk ผมได้ไหมอีกอันหนึ่งครับ <laughs> อีกตัวเดียว ทำ perk ไปทำ perk ไป ตัวนั้นนี่โดนสอง สองนัดเลยนะไม่น่ารอดนะผมว่า ยังไงเจอแล้ว โอ้โห นี่ครับผมสองนัด โอ้โหเฉียด ไม่โดนนี่นะครับ นัดสองข้างหลัง เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยได้ยินเสียง โอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ